สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์มูลฐานทุกคนครับมาดูกฎข้อที่0ของอุณหพลศาสตร์นะครับ Zero's Law of Thermodynamics นะครับ กฎข้อที่0เนี่ยเขาบอกว่างี้ครับนิสิตถ้าสมมุติว่า วัตถุ A เนี่ยนะครับวัตถุ A เอาอาจารย์ก็วาดไป วัตถุ A นะมี อุณหภูมิเท่ากับวัตถุ B สมมตินะ เนี่ยวัตถุ A กับวัตถุ B เนี่ยเขาเรียกว่ามีสมดุลทางความร้อนต่อกันนั่นก็หมายความว่า ถ้า A กับ B เนี่ยมีสมดุลทางความร้อนต่อกันนะครับ และ ถ้าวัตถุ B เนี่ยวัตถุเดิมนี่แหละที่มีอุณหภูมิ TB เนี่ย มีสมดุลทางความร้อนกับวัตถุ C เขาบอกว่าไอ้ตัววัตถุ A เนี่ยก็จะสมดุลทางความร้อนกับมีความสมดุลทางความร้อนกับวัตถุ C นั่นเองคำว่าสมดุลทางความร้อนก็คือมีอุณหภูมิเท่ากัน นะครับอันนี้คือ กฎข้อที่0ของอุณหพลศาสตร์นะครับพวกเราฟังแล้วอาจจะงงๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์อธิบายใหม่ก็แล้วกันนะครับนิสิตลองจินตนาการดูแบบนี้ สมมติว่าเรามีวัตถุ A กับวัตถุ B มีอุณหภูมิแตกต่างกัน นะครับ วัตถุ A กับวัตถุ B มีอุณหภูมิแตกต่างกันนะอันนึงเป็น TB อันนึงเป็น TA จะเกิดอะไรขึ้นถ้าอาจารย์เอามาสัมผัสตั้งเรียงกันติดกันแบบนี้ ใช่หลายคนรู้แล้วมันก็จะส่งผ่านความร้อนหากันครับ ส่งไปจนเมื่อไหร่ จนเมื่อไอ้ TA เนี่ยเท่ากับ TB มันถึงจะหยุด นะครับ ทำนองเดียวกันนะครับถ้าสมมติว่าเอาวัตถุ B เนี่ยไป สัมผัสกับวัตถุ C นะ สัมผัสกัน ไอเนี้ยมีอุณหภูมิแตกต่างกันนะ แต่พอสัมผัสกันไปปุ๊บปรากฏว่าเขาก็จะส่งผ่านความร้อนหากัน นะ จนมีอุณหภูมิ TB เนี่ยเท่ากับ TC เห็นไหมครับ ทำนองเดียวกันถ้าสมมุติว่าอาจารย์เอาวัตถุ A กับวัตถุ C ทำเหมือนกันเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น ก็ใช่ ก็คือความร้อนก็จะไหลหากันจน TA เท่ากับ TC ใช่ไหมเพราะฉะนั้น มันก็ TA เท่ากับ TC TC เท่ากับ TB TB เท่ากับ TA มันก็หมายความว่าไงก็หมายความว่า ถ้าเราเอาวัตถุทั้ง3ก้อนเนี่ยมาตั้งเรียงกัน A B C จะเกิดอะไรขึ้นครับ TA TB TC มันก็จะเกิดการส่งผ่านความร้อนหากัน เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงการพาความร้อนการนำความร้อนการแผ่รังสีอีกรอบหนึ่งนะครับในอีกคลิปหนึ่งแต่นี่คือมีการส่งผ่านความร้อนหากันว่างั้นเถอะ นะครับความร้อนเนี่ยส่งผ่านหากัน หยุดส่งผ่านเมื่อไหร่ครับหยุดส่งผ่านเมื่ออุณหภูมิมันเข้าสู่สมดุล ก็คืออุณหภูมิเท่ากันหมดเลย อันนี้คือกฎข้อที่0ของเทอร์โมไดนามิกส์นะครับ อาจารย์มันจะมีประโยชน์ยังไงมีครับมีประโยชน์นะครับ ลองจินตนาการถึงการผสมน้ำอาบเนี่ยจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับนิสิตสมมุติว่านิสิตมีน้ำเย็น นะสมมุติเครื่องทำน้ำอุ่นเสียใช่ไหม มีน้ำเย็นเอาสัก20กิโลกรัมก็แล้วกัน มีอุณหภูมิสัก15องศาซี เย็นมาก นะครับ เราอยากอาบน้ำอุ่นนะเพราะเราก็ไปเอาน้ำร้อนมา คำถามคือ เราจะต้องเอา เดี๋ยวมันจะยากไปเอาเป็นว่าน้ำร้อนก็มีมวลเท่ากันนี่แหละนะครับ20กิโลกรัมเท่ากัน แล้วก็มีอุณหภูมิ ของน้ำร้อนเนี่ยสัก80องศาก็แล้วกัน นะครับ80องศา คำถามคือว่าถ้าอาจารย์เอาน้ำผสมกัน นะครับผสมน้ำเข้าหากันเนี่ยกลายเป็นน้ำเท่าไหร่ น้ำก็จะกลายเป็น40กิโลกรัมใช่ไหม40กิโลกรัม อุณหภูมิเนี่ยจะเท่าไหร่ เห็นไหมหลักการ เรารู้จากความรู้จาก หัวเรื่องเดิมที่เราเรียนก็คือ delta Q เท่ากับ mc delta T ใช่ไหมครับ เนี่ย พลังงานความร้อนที่ให้เข้ามาก็จะเป็นไปตามสูตรนี้แล้วก็รู้จักว่า อะไรนะกฎข้อที่ศูนย์ของเทอร์โมไดนามิกเมื่อกี้ว่าความร้อนเขาจะไหลเข้าไปจนอุณหภูมิมันเท่ากันหมดแล้วของน้ำเนี่ยรวมกันถึงจะหยุด นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการคำนวณ ก็คือ ถ้าสมมุติอันนี้คือ T อาจารย์ให้ตัวนี้เป็น T1 นะอาจารย์ให้ตัวนี้เป็น T2 นะครับพอออกมาเทรวมกันปั๊บไอ้เจ้า T2 นี่ก็จะเปลี่ยนใช่ไหม T2 ควรจะลดลงใช่ไหมเพราะไอ้ตัวเนี้ยควรจะลดลงเป็น Q ก็จะเป็น MC T2 ลดลงใช่ไหมลดลงก็จะเป็น80ลบ T โอเค นะครับส่วนไอ้เจ้านี้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นใช่ไหมอันนี้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นไอ้ delta Q 1เนี่ยอันนี้ delta Q 2ก็แล้วกัน นะครับ delta Q 1นี่ก็จะเป็น M ก็คือมวลตัวนี้ C delta T T เนี่ยเนื่องจากว่า T นี้สูงขึ้นใช่ไหม อาจารย์ให้เป็น T ลบ15โอเค อันนี้อุณหภูมิสูงขึ้นอันนี้อุณหภูมิต่ำลง โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิขึ้นจนกว่าอุณหภูมิจะหยุดนั่นก็หมายความว่าไอ้2ตัวเนี่ย ก็จะมีความร้อนไหลเข้ากับไหลออกเท่ากันนั่นเองนะครับอันหนึ่งไหลเข้าอันหนึ่งไหลออกใช่ไหมในความหมายอ่ะ เนี่ยอันนี้มันน้ำก็จะไหลออกจากไอ้เจ้าตัวนี้ เนี่ยทีตัวนี้ก็จะไหลออกไอ้ตัวนี้น้ำก็จะไอ้ความร้อนก็จะไหลเข้าเพราะว่าอุณหภูมิเขาต่ำไง นะครับนึกถึงความเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์ของอาจารย์ก็มาเลยครับ เดลต้า Q1 เลยแหละเท่ากับเดลต้า Q2 กฎรักพลังงานใช่ไหมความร้อนไม่ไปไหนอ่ะความร้อนก็ไหลอยู่ตรงนี้แหละ นะครับอันนี้ก็เป็น MC มวลเท่ากันนะ20กิโลเท่ากันนะ คูณ T ลบ15เท่ากับ MC คูณ80ลบ T นะครับ การย้ายข้างสมการเลยนะครับคณิตศาสตร์ T ตัดกันไปนะใช่ไหม T ตัดกันไปนะครับ C ก็ตัดกันไปเพราะว่า C เท่ากัน โอเค อันนี้ก็เป็น T ย้ายข้างมาก็เป็น T บวก T ฝั่งนี้ก็เป็น80บวกกับเท่าไหร่15ไหมครับอันนี้ก็ 2T เท่ากับ80บวก15เพราะ T 1ก็กลายเป็นอะไร95หารด้วย2ก็เป็น45 4บวก17 47.5 องศาเซลเซียสเห็นไหมครับ 17.5 องศาเซลเซียสนั่นเองเพราะอุณหภูมิสุดท้ายตรงนี้ถ้ามันคิดง่ายเพราะว่าเอาบวกกันหาร2ถูกไหม อันนี้80บวกกับ15หาร2ง่ายเพราะอะไรเพราะปริมาณน้ำมันเท่ากัน แต่ถ้าปริมาณน้ำไม่เท่ากันเรารู้แล้ว M ไม่เท่ากัน M ตัดกันไม่ได้ ปริมาณน้ำไม่เท่ากัน นะครับเราก็จะได้ M ตัวเนี้ย อาจารย์ทำเป็นกรณีทั่วไปเลยนะลองดูนะถ้าน้ำไม่เท่ากันนะ M ตัดกันไม่ได้นะจะเป็นยังไงครับ ก็เป็น M1 C นี่ตัดกันได้แล้วถูกไหม T ลบ15เท่ากับ M2 80ลบ T อันนี้ก็เป็น M1 บวก M2 ใช่ไหม T ฝั่งนี้ก็เป็น80บวก15 80 80 M2 80 M2 บวก15 M1 นี่ ผล T ก็จะเป็น80เขียนให้มันสากลหน่อยมืออาชีพหน่อยก็จะเป็น15 M1 บวก80 M2 หารด้วย M1 M2 เนี่ยกรณีทั่วไปนะครับ นี่เห็นไหม ข้อที่ศูนย์ของเทอร์โมไดนามิกพร้อมกับความรู้เกี่ยวกับพลังงานความร้อนที่เราเรียนมาเอามาใช้ในการผสมน้ำร้อนน้ำอุ่น โอเคนะครับ ลองไป <coughs> ศึกษาดูนะครับสวัสดีครับ